สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของ พระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่า พระใหม่พระเกจิชื่อดัง เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะ มานำเสนอมารีวิว แล้วก็มาแบ่งปัน นะครับ ให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกัน นะครับ วันนี้นะครับช่องพระเหรียญสายภูพานขอพามาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกหนึ่งรุ่น นะวันนี้อาจจะไปในแนว แนวมหานิยมนิดนึงเนาะอ่าเป็นพุทธคุณด้านมหานิยมก็คือ พระเครื่องนะครับของ หลวงปู่มหาศิลารุ่นขุนแผนปลาไหลเผือกโอ้โหนะ รุ่นนี้ก็ถือว่าออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นนี้ มีวัตถุมงคลมวลสารนี่ครับ นะนี่จะติดไว้ตรงด้านหลังนะจะติดไว้ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับก็คือมีเล็บมี ผมมี อะไรอะไรขี้ไคลแล้วก็มี อะไรต่างๆเนาะที่เขาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีมวลสารอะไรบ้างที่ติดตรงนี้ที่เป็นจุดแดงๆตรงนี้นะครับเป็นมวลสารแล้วก็มีตะกรุดมีหมายเลขนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของพระเครื่องรุ่นนี้กันว่านะครับ เป็นยังไงบ้างแสงไฟอาจจะสะท้อนเนาะพี่ๆเนาะ แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับข้อมูลการจัดสร้างของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า นี่มีอะไรบ้างนะครับนี่วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับนี่ครับ จะมีคือ
ครับนี่นะครับ
มวลสารต่างๆนะครับนี่ครับ ก็จะมีวัตถุมงคลที่ใช้ในการ นะครับจัดสร้างพระเครื่องรุ่นนี้มันจะเป็นเกสาโลมานะขาทัน ตาตะโจนะครับเป็นมวลสารพิเศษ นะครับโอ้โหนะอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่มหาศิลานะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับยันนะครับนี่เขาเรียกว่ายันนะครับยันปลาไหลเผือก เนื้อตัวจะไหลลื่นจับตัวไม่ได้นะครับมัดด้วยโซ่ตรวนหรือเชือกก็ไม่ได้นะครับคิดการใดสิ่งใดนะครับราบรื่นลื่นไหลดังปลาไหลนี่ผมว่าพระเครื่องรุ่นนี้เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจนะ <laughs> ทำธุรกิจเนาะอ่านะครับ ใครที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่มหาศิลาแล้วนะครับใครที่ทำธุรกิจนะครับ น่าจะเหมาะนะครับกับการทำงานการทำธุรกิจน่าจะไหลลื่นนะครับตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ราคายังจับต้องได้นะครับราคาก็ สองพัน อัพอยู่นะครับช่วงนี้นะครับราคาก็จะประมาณ สองพัน อัพ นะครับเนาะวันนี้ก็จะพามาชม โอ้ อ่ะ อันนี้มีข้อมูลอะไรไหมรุ่นนี้จะมีตะกรุดนะมีหลายตะกรุดนะครับมีทั้งตะกรุดเงินตะกรุดทองคำแต่ส่วนมากจะเป็นตะกรุดทองแดงเนาะที่เห็น นี่จะฝังตะกรุดด้านหน้านะครับ นะจะฝังตะกรุดด้านหน้าเดี๋ยวผมพามาดูใบรายการนะครับว่ารุ่นนี้สร้างอะไรยังไงนะครับโอ้โหสะท้อนแสงไฟเนาะพี่ๆเนาะ สะท้อนแสงไฟนะครับนี่คือมีใบรายการชัดเจนนะครับอ่ามีตะกรุดทองคำคู่นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับตะกรุดเงินห้าร้อยเก้าสิบเก้าตะกรุดทองแดง หนึ่งหมื่น องค์นะครับนี่วันนี้คือตะกรุดทองแดงนะพี่นะ อ่าขุนแผงตะกรุดเงินโพโรยผงไม้ตะเคียนอีกสามร้อยองค์นะครับมีแค่นี้เลยนะครับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับนะสร้างโดย นะครับอาจารย์ลิ้งเนาะรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะผมบอกเลยราคาขยับทุกวันแล้วก็ วัตถุมงคลก็พยายามเช่าในในรุ่นที่มีวาระการสร้างด้วยนะพี่เนาะมีมีวาระมีใบรายการมีอะไรหน่อยนะครับบางคนไปเช่ามา <laughs> ไม่รู้รุ่นไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนาะก็เอามาสอบถามผมก็ตอบได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องขออภัยนะพี่นะอ่ะประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวยังไงเราไป ชมนะครับทีนี้เราไปชมนะครับ นะเราไปชม พระเครื่องกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่กล่องนะครับตัวกล่องขุนแผนปลาไหลเผือก นี่สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เป็นยันปลาไหลนะครับ ด้านหลังตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวกล่องของรุ่นนี้นะครับก็อันนี้จะเตรียมจะส่งให้ลูกค้าแล้วก็เลยโอ้โหขอทำคลิปไว้ดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะได้มาอีกไหมนะแล้วก็จะมีคาถาด้วยนะคาถาบูชาด้วยนะอันนี้นะครับนะเผื่อใครได้ไปก็อยากได้คาถาก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเรา ไปชมตัวองค์พระนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะ ออกมาจากกล่องนิดนึงนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับ ต้องเบาๆนะครับเนื่องจากเป็นพระผงนะพี่นะจะจับแรงเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็หักนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้าจะเป็นพระขุนแผนนะครับ ต้นแบบของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ฝังตะกรุดสองดอกนะครับเคลือบสีผึ้ง ทาบอลทองโบราณนะครับทำมาจากผงทองเหลืองชนิดเดียวกันกับที่ทาลงพระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นยันปลาไหลเผือกนะครับ และกำกับด้วยคาถานะครับด้านล่างจะเป็นข้อความ ปลาไหลเผือกนะครับโอ้โหนะตรงจุดแดงๆตัวนี้จะเป็นมวลสารที่ผมได้เกริ่นนำไปตอนต้นนะครับว่าก็คือมีเล็บมีผมมีเลือดด้วยนะครับมีโลหิตมีเลือดด้วยแล้วก็มีอะไรต่างๆนะที่เป็นมวลสารของหลวงปู่นะครับนี่ครับก็ประมาณนี้นะรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะณปัจจุบันนะครับเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจะไปเก๊รุ่นอื่นเป็นหลักรุ่นนี้ยังไม่เห็นนะณปัจจุบันนะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ย ไม่รู้นะพี่ๆนะอันนั้นเช่า เช่าช่วงนี้ก็ถือว่า ได้เปรียบอยู่นะครับนะได้เปรียบอยู่เพราะว่ารุ่นนี้ผมก็กลัวเหมือนโดนเหมือนกันนะรุ่นหลักๆเนี่ยโอ้โหเก๊มาเยอะมากนะครับช่วงนี้ นี่นะพี่นะตะกรุดสองดอกนะครับแน่นๆเลยนะครับ สวยๆนะไม่เพียงเฉพาะด้านความรักนะครับสำหรับอ่า พระเครื่องรุ่นนี้นะครับไม่เพียงเฉพาะด้านความรักนะว่านต่างๆที่ใช้ในการทำก็มีเยอะเลยนะครับมีทั้งว่าน รักว่านช้างว่านนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลนะ ข้อมูลที่ผมหามานะครับ นี่นะครับโอ้โหว่านมวลสารต่างๆที่เอามาทำพระเครื่องรุ่นนี้นะครับก็เป็นแบบตำรับตำราโบราณนะครับนี่เลยนะครับเป็นแบบตำรับตำราโบราณเลยนะครับ นะก็ข้อมูลการจัดสร้างนะหลวงปู่ได้กล่าวไว้ด้วยนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ อ่าหลวงปู่ได้กล่าวไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะนี่หลวงปู่ได้กล่าวไว้ด้วยนี่คำคำนี้นะ อยากให้ดูนี่ครับ เทิงนิยมเทิงเว้าดีเทิงรวยนะครับเป็นภาษาอีสานนะอ่าเทิงนิยมเทิงเว้าดีเทิงรวยเดี๋ยวผมจะแปลเป็นเป็นภาษากลางให้ฟังเนาะเทิงเทิงนี่ก็เหมือน ภาษาไทยก็คือทั้ง ทั้งมีความนิยมนะครับอ่านิยมชมชอบนะครับนี่คือพุทธคุณเนาะอันนี้คือสรรพวิชาที่หลวงปู่ออกแบบบอกนะครับเทิงเทิงนี่ก็คือทั้งทั้งมีความนิยมนิยมในตัวบุคคลนิยมในตัวบริษัทนิยมในตัวสินค้าต่างๆเทิงเว้าดีอ่าข้อความที่สองเทิงเว้าดี เทิงเว้าดี ก็คือทั้งพูดดีว่าเว้าภาษาอีสานก็คือพูดนะครับพูดดีหมายถึงว่าเวลาเราไปเจรจาธุรกิจพูดเรื่องงานพูดเรื่องอะไรต่างๆเจรจาการงานที่มี อ่ามูลค่าเยอะๆหรือว่าการทำธุรกิจต่างๆก็คือเทิงเว้าดีก็คือพูดในสิ่งที่ดีๆนะครับสิ่งดีๆนั้นก็จะเข้ามาแล้วก็อาจจะทำให้ใครที่ห้อยพระเครื่องรุ่นนี้ไปก็จะ อ่านี่แหละนำสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองนะครับเทิงรวยอันนี้ไม่ต้องแปลยากนะเทิงก็คือ อ่ามีทั้งรวยด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องรุ่นนี้พกติดตัวไปก็จะมีความร่ำความรวยเข้ามาให้กับตัวเองนี่คือคำที่หลวงปู่ให้นะครับสภาวิชาที่เมตตาออกให้นะครับ เทิงนิยมนะครับอ่าไหนล่ะเทิงนิยมเทิงเว้าดีเทิงรวยทั้งนิยม ทั้งพูดดีทั้งรวยนะครับนะอันนี้ก็เป็นคาถานี่เป็นคาถาส่วนมากคาถานี่ผมจะไม่ค่อยท่องนะ <laughs> ผมถือนะผมถือผมจะไม่ไม่ค่อยพูดพูดคำที่เป็นภาษาให้พี่ๆดูเองแล้วก็แคปไว้เองเนาะนี่ก็คือคาถาของพระเครื่องรุ่นนี้แล้วก็วิธีนี่เขาบอกให้เอาไปทา นะครับ ท่านให้เสกน้ำลำตัวนะครับเนื้อตัวจะลื่นเหมือนไหลนะครับจับไม่อยู่นะเผื่อใครจะเอาไปก่อนออกจากบ้านหรือไปไปนั่นไปนี่เนาะนี่ก็จะมีคาถาให้ด้วยแล้วก็มี วิธีการให้ด้วยเนาะพี่ๆท่านไหนที่บูชาไปก็ก็ตามความเชื่อตามความศรัทธาเนาะเรื่องนี้นะครับเราบังคับกันไม่ได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาวัตถุมงคลรุ่นดีๆนะพี่ๆนะแคปไว้นะแคปไว้นะนี่ทั้งคาถาทั้ง อะไรตัวนี้นี่นะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับ นะก็เอามาฝากพี่ๆทุกคนนะครับถือว่าเป็นพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าเก็บน่าบูชานะแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่ม จะไม่พอแล้วนะอันนี้เป็นองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้าก็เลย แพ็คใส่ตัวนี้ไว้นะครับจะได้ เตรียมแพ็คส่งให้ลูกค้าโซนกรุงเทพมหานครและหลายคนวันนี้อยากเข้ามากราบอยากเข้ามาเนี่ยก็ สอบถามเส้นทางสอบถาม อะไรหลายอย่างดีๆเนาะพี่เนาะเพราะว่าเดินทางมาค่อนข้างไกลนะครับวันนี้ก็เอาคลิปดีๆของช่องพระเรียนสายภูพานไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมนะพี่นะกดติดตามให้ก่อนนะเดี๋ยว ถ้ายอดติดตามสัก หนึ่งหมื่นหกพัน คนอ่ะมีแจกแน่นอนแจกวัตถุมงคลสายหลวงปู่ศิลาตอนนี้ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อย แล้วแหละและอีก สองถึงสามร้อย คนนะถ้าครบ หนึ่งหมื่นหกพัน คนผมจะพยายามหาวัตถุมงคลมาแจกให้กับ เอฟ ซี ครั้งที่แล้วนะครับมีคนได้รับไปแล้วฟรีๆนะพี่นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับดังนั้นช่วยกันกดไลค์กดแชร์กับช่องพระเรียนสายภูพานด้วยนะครับจะได้มีคนมาติดตามเยอะแล้วก็จะได้เผยแพร่บารมีขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตรงนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานขอพี่ๆทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง เทิงนิยมเทิงเว้าดีเทิงรวย ดังที่คำหลวงปู่ได้ให้ไว้นะครับโชคดีสวัสดีครับ